ผู้ชมครับมาดูเรื่องการผ่อนคลายกันบ้างเพราะว่ามันเครียดอ่ะมันมีแต่เรื่องเครียด
ค่ะ อืม
โควิดมาเพราะคำว่าปิดโควิดก็ต้องจะปิดนู่นปิดนี่ปิดนั่นปิดนั่นปิดกันเต็มไปหมดห้ากิจการที่โดนปิดกันไปแบบผมว่าอ่วมนะใช้คำนี้นะฮะแล้วก็ทำให้สุภาพสตรีหลายคนหน้าบูดหน้าบึ้งหน้าเหี่ยวมาทั้งเดือนแล้วคุณผู้ชม
ค่ะ อืม
คุณผู้ชมฮะวันวันนี้กมลพรจะหน้ากลับมาตึงแล้วใช่ไหม
เดี๋ยวก่อน เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวตอนที่ตอนที่คุณเคนโดบรรยายว่าหน้าบูดหน้าบึ้งหน้าเบี้ยวหน้าเหี่ยวเนี่ยทำไมกล้องไม่ไปจับตอนที่คนจะเข้าข่าว คือมันต้องไปจับที่คุณเคนโดแล้วคุณเคนโดกำลังจะเข้าข่าวคุณจับหน้าดิฉันเป็น insert ภาพทำไม
ไม่ นี่นี่คือเราไม่ต้องใช้ insert นะฮะจากในห้อง control insert จากคุณนี่แหละเพราะคุณคือผู้ได้รับผลกระทบจากการปิดคลินิกเสริมความงาม
เอาผู้ประกอบการก็ได้รับผลกระทบอยู่แล้วลูกค้าก็ได้รับผลกระทบจริงๆ
หงุดหงิดไหมถามจริงๆผู้หญิงอ่ะไม่ได้ไม่ได้เสริมความงามไม่ได้ทำหน้าไม่ได้โบท็อกไม่ได้ฟิลเลอร์
ดิฉันเป็นคนเสพติดศัลยกรรมเพราะฉะนั้นดิฉันเพราะฉะนั้นดิฉันก็จะแบบทุรนทุรายนิดหน่อย
อ่ะยอมรับเลย ว่าแล้วเหวี่ยงเพื่อนตลอดอ่ะเดือนที่ผ่านมาไม่ได้ทำหน้า นะฮะ
ค่ะ
อ่ะไปทำหน้ากันไหม
เอาไปไป
อ่ะสาวๆทุกคนเฮกันลั่นเลยนะฮะเพราะว่ากทมเนี่ยตอนนี้ก็มีการคลายล็อกห้ากิจการมีผลทันทีหลังจากที่งงๆกันเมื่อเช้านี้เพราะอะไรเพราะท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยโพสต์ใน Facebook ก่อน
ค่ะ
ว่าวันนี้เนี่ยเดี๋ยวจะมีการแบบเปิดกิจการห้ากิจการทำให้ผู้ประกอบการเนี่ยนะฮะเขาไปรอเปิดไง
ค่ะ
แต่กทมไม่ประกาศสักที
อืม
นะฮะมันก็ไม่ได้เปิดสักทีเอ๊ะจะเปิดไม่เปิดคือคลินิกต่างๆก็เปิดสายๆเที่ยงๆบ่ายๆก็ได้แต่สวนสาธารณะนี่คุณผู้ชมมันต้องเปิดแต่เช้า
ใช่
ปรากฏว่าคนเนี่ยได้รับสารว่าท่านนายกให้เปิดวันนี้
ใช่
จะไปวิ่งในสวนสาธารณะ
อือหือ
ปรากฏว่า
รั้วปิด
โอ้
ตอนเช้าจากบ้านเนี่ยเวลาเวลาเราวิ่งเราเราต้องออกจากบ้านนะวอร์มไปก่อน
ฮะ ฮะ เออ
ไปถึงสวนเราค่อยไปแบบสตาร์ทเต็ม full
เออ
เข้าโซนสองอะไรก็ว่าไป
ครับ
แต่ปรากฏว่าพอปุ๊บปุ๊บปุ๊บไปถึงปุ๊บอ้าว
เบรกเอียดเลย
วิ่งกลับบ้านต่อ
ยูเทิร์น
ยูเทิร์น
เพราะว่าสวนสาธารณะยังไม่เปิดนะฮะ
ค่ะ
คุณผู้ชมครับไปดูเรื่องนี้กันหน่อยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีนะฮะในฐานะผู้อำนวยการสบคเนี่ยท่านโพสต์ Facebook คือท่านนายกโพสต์เนี่ยเราก็อุ่นใจนะฮะว่าเปิดแน่ๆห้ากิจการกิจกรรมเนี่ยนะฮะมันจะเป็นพิพิธภัณฑ์
ค่ะ
สวนสาธารณะสวนพฤกษศาสตร์ต่างๆคลินิกเสริมความงามนะฮะสถานประกอบการนวดเพื่อสุขภาพอันนี้อนุญาตนวดเฉพาะฝ่าเท้านะร้านทำเล็บแล้วก็ร้านสักด้วยร้านทำเล็บร้านสักเนี่ยก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรเกี่ยวกับใบหน้าได้เช่นพวกสักปากสักคิ้วอะไรเงี้ย
ค่ะ อ่าไม่ได้ไม่ได้
ไม่ได้นะก็ได้ตั้งแต่คอลงมาแต่ข่าวดีก็คือ คลินิกเสริมความงามผมเช็คแล้วเช็คอีกครั้งที่แล้วเนี่ยคุณผู้ชมครั้งที่แล้วเนี่ยคลินิกเสริมความงามให้ทำได้ตั้งแต่คอลงมา
ใช่ค่ะ
ปรากฏว่ากมลพรก็แห้ว เพราะว่ากมลพรไม่ทำคอลงมาทำแต่คอขึ้นไป
ค่ะ
แต่ครั้งนี้ประกาศชัดเจนว่าคลินิกเสริมความงามทำหน้าได้
ทำหน้าได้ค่ะ
ทำหน้าได้นะฮะแต่ก็ต้องมีการทำแบบ new normal
ห้า
นะฮะมีความสะอาดเนี่ยนะฮะเมื่อช่วงเช้าวันนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะฮะว่าคนกทมเนี่ยก็จะไปวิ่งที่สวนสาธารณะผิดหวังนะฮะเพราะกทมยังไม่ให้เปิดสวนสาธารณะเนื่องจากว่าคำสั่งเดิมเนี่ยมีผลถึงวันที่ สิบสี่ มิถุนายนโดยสำนักงานสวนสาธารณะนะฮะมีการโพสต์ Facebook ว่าการเปิดสวนสาธารณะต้องรอประกาศจากสบคกทมก่อนนะฮะ
อืม
คือออฟฟิศกทมยังไม่เปิดมันเช้าไปหกโมงเนี่ยฮะ
ยังไม่ได้ประชุม
มันต้องรอเวลาราชการอะไรทำนองนี้เนี่ยนะฮะก่อนนายกรัฐมนตรีได้ให้นโยบายเป็นกรอบแนวทางไว้แต่การดำเนินการต้องรอประกาศจากคณะกรรมการซึ่งน่าจะมีการประกาศในวันนี้ก็คือประกาศไปแล้วเนี่ยนะฮะหากไม่มีเนี่ย ก็คงต้องปิดไปเรื่อยๆ
อืม
สวนสาธารณะเขาบอกอย่างนั้นซึ่งคณะกรรมการมาจากหลายภาคส่วนร่วมพิจารณาโดยคำนึงถึงความปลอดภัยของประชาชนเป็นหลักนั่นแหละถ้ากทมไม่ประกาศสวนสาธารณะก็เปิดไม่ได้มันก็ผิดกฎหมายใช่ไหมฮะล่าสุดครับก็คือ ที่ประชุมของคณะกรรมการโรคติดต่อกรุงเทพมหานครครั้งที่ สิบหกทับสองห้าหกสี่ มีมติเห็นชอบนะให้คลายผ่อนคลายดำเนินกิจการและกิจกรรมในกทมเพื่อขับเคลื่อนเศรษฐกิจนะฮะมีห้าสถานที่อ่ะย้ำกันไวๆพิพิธภัณฑ์พิพิธภัณฑ์สถานพิพิธภัณฑ์ท้องถิ่นเนี่ยนะครับอันนี้ไปเที่ยวกันได้ แต่ไปแบบเยอะๆแบบเป็นทัวร์อย่างเงี้ยไม่ได้
ไม่ได้
ต้องไปแบบครอบครัวนะฮะสองก็คือสวนสาธารณะคือไปวิ่งได้ไปออกกำลังกายได้แต่ไอ้ตรงโซนที่เป็นฟิตเนสเนี่ยน่าจะยังไม่เปิด
ค่ะ
เวลาไปวิ่งก็อาจจะต้องแบบเว้นระยะหงระยะห่างกันหน่อยนะครับสามก็คือคลินิกเวชกรรมเสริมความงามอันนี้มีมาตรการป้องกันโรคนะครับซึ่งถูกกำกับโดยคุณหมออยู่แล้ว คุณกมลพรไปได้เลย
ค่ะ
จะทำหน้าเท่าไหร่ทำได้เลยนะตอนนี้เนี่ยนะฮะเพราะว่าเปิดเรียบร้อยสี่ก็คือสถานประกอบการเพื่อสุขภาพก็คือพวกสปากิจการนวดนะฮะอนุญาตให้ทำเฉพาะฝ่าเท้าเท่านั้น ถ้าคุณเมื่อยแบบออฟฟิศซินโดรมนวดเอง
บ่าไหล่
บ่าไหล่เนี่ยอาจจะนวดเองนะฮะเท้าก็คือให้หมอนวดนวด
นวดไป
บ่าไหล่หมอนวดอาจจะบอกว่าอ่ะกมลพรกดตรงนี้กดตรงนี้
กดเอง
กดเอง
โถ
กดเองไปก่อน
ค่ะ
ร้านทำเล็บร้านสักนี่นะฮะ ทำเล็บได้แต่ต้องใส่หน้ากากอนามัยตลอดเวลาแต่อย่างที่บอกนะฮะว่าห้ามสักปาก
อือหือ อือหือ
ห้ามสักคิ้ว
อืม
เดี๋ยวนี้เขามีสักอะไรบ้างอะสักลายผมเงี้ย
ใช่ใช่ไม่ได้ก็คือคือถ้าถ้า
ก็ไม่ได้นะ สักขอบตาถาวรอย่างเงี้ย
ถ้าสักอ่ะต้องถ้าสักอ่ะผิวหนังอะได้แต่ว่าบริเวณใบหน้าไม่ได้มันสักปากสักคิ้วสักขอบตาสักผมอะไรไม่ได้
ฮะ ไม่ได้
ไม่ได้ไม่ได้
เว้นนะฮะคุณผู้ชมประกาศมาให้คุณผู้ชมเข้าใจและช่วยกันไปใช้บริการให้เขากิจการดีขึ้น
ค่ะ อืม
เพราะว่าเห็นใจเหลือเกินถูกปิดมานานกลัวจะเจ๊งนะฮะ
ค่ะ ขอบคุณที่ติดตามรับชม TNN ช่อง สิบหก ค่ะ อย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งติดดาวกันเอาไว้ เรายังมีวิดีโอที่น่าสนใจอื่นๆ อีกเพียบไปหมดเลย แต่ถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมอยากจะรับชมกันแบบสดๆ อย่าลืมเข้าไปที่ Facebook TNN Live หรือง่ายกว่านั้นติดตามได้ทุกช่องทางจากลิงก์ใต้วิดีโอนี้ค่ะ